สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ทางนี้ก็ทำครัวอยู่นะคะ คือเป็นแม่ครัวนะคะ แล้วก็ แขกก็ทยอยมาแล้วนะคะ ก็ งานก็ หนีข้าวเด
ก็มาแต่ภาษา
โอ้ ก็ นี่ค่ะ แขกก็ทยอยกลับแล้วนะคะ คือ ไปฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับ บางคนก็ทยอยกลับนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ทยอยมาแล้วก็กินข้าวกินปลากัน เนาะกินข้าวกินปลากันนะคะ ก็ แม่ครัวอะไรก็ กำลังกินข้าวกัน ก็ เหลือแต่ญาติญาตินะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่ญาติญาติ ก็นักเรียนก็ลูกศิษย์ก็มาช่วยงานนะคะ ช่วยกัน จะเหลือแต่ญาติญาติกลับแล้วนะคะ เหลือแต่ญาติญาติ ญาติกับลูกศิษย์นะคะ กับเพื่อนสนิท ของ ครูเด็ดนะคะ เขาก็ไปภพภูมิใหม่แล้วนะคะ ก็ทยอยกลับแล้วนะคะ ญาติพี่น้องนะคะ ก็ทยอยกลับค่ะ อันนี้ก็ญาติผู้ใหญ่ นักเรียนก็มาช่วยนะคะ
เอาเขากินมันยังกิน เขาก็กินเขาล่างมานั่นแล้ว ตี 2 ตี 3 เขาก็ลงไปแล้วเปิดเทศเปิดธรรมะไปแล้ว
ดู <laughs> สวัสดีค่ะ มาแต่ดน
มาตั้งแต่ 10 โมง 11 โมง
โอ้ อันนี้เพิ่นอยู่ทางนี้ เออ ไป หมด นั่นบ่แล้ว
มันหลายนะ คอยแบ่งออกยังไม่ได้กิน กินโลเดอร์ นี่ในที่มัน
ก็ไปดูข้างในก่อนนะคะ ทางนี้ก็แม่ครัวนะคะ ทางนี้ก็เป็นแม่ครัว อันนี้ก็ญาติผู้ใหญ่นะคะ
แกงไก่นะ เบิ่งเอาจานมา เอ็ดแจ่วก็แน่
ที่เหลือ เขาบอกอึ่ง
โทรมือเด้ แม่โทรมือ อึ่งก็ทันเด้
อึ่งเนี่ย
ก็ไปกิน
เมื่อน้ำเหลืองมันจะมีก่อน กินอยู่
ก็มีแม่ครัวนะคะเนี่ย แม่ครัวก็กำลังล้างถ้วยอยู่
พอมือเลย
เมื่อแล้ว ทยอยกลับกำลังกินข้าวก็มีนะคะ ทยอยกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสก็จะกลับเหมือนกันค่ะ ก็กลับเหมือนกันนะคะ ย่าหนิงก็ <coughs> คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ